คุณผู้ชมครับบริษัท SAMART คอร์ปอเรชั่นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทนะครับที่หันหน้าเข้าลงทุนในธุรกิจพลังงานนะครับก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับจากเดิมเขาเกี่ยวข้องนะครับกับธุรกิจนะครับโทรคมนาคม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับตอนนี้ก็เข้ามาลงทุนเพิ่มเติมอีกหนึ่งธุรกิจใหม่พลังงานครับเน้นในเรื่องของพลังงานทดแทนก็จะเป็นช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับทางSAMARTด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับการลงทุนในธุรกิจพลังงานของทางSAMARTนะครับตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนแล้วนะครับทั้งการลงทุนโรงไฟฟ้าขยะครับอันนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับมีสี่จังหวัดด้วยกันกำลังการผลิตรวมกันประมาณสักสามสิบสองเมกะวัตต์นะครับแต่ละโรงนั้นมีกำลังการผลิตเนี่ยแปดถึงสิบเมกะวัตต์ส่วนหนึ่งโครงการครับอันนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่โรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ สองพัน เมกะวัตต์อันนี้อยู่ที่เกาะกงของประเทศกัมพูชานะครับก็เป็นการลงทุนเนี่ยร่วมกับพันธมิตรท้องถิ่นที่กัมพูชานะครับเขามีการคาดหวังกันนะครับอย่างตัวโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเจรจาขายไฟฟ้ากับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคือเขาผลิตที่กัมพูชานะครับแต่จะกลับมาขายไฟที่ประเทศไทยของเราที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับถ้าลองมาตรวจสอบกันนะครับคาดการณ์นะครับว่าน่าจะลงนามใน เอ็ม โอ ยู ได้นะครับประมาณสักปลายปีนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มดำเนินการผลิตแล้วก็จ่ายไฟนะครับประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับอันนี้คือโครงการที่กัมพูชานะครับหันกลับมาตรวจสอบโครงการในประเทศไทยที่มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับคือตัวโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับสามสิบสอง เมกะวัตต์นะครับก็มีอยู่สี่จังหวัดด้วยกันหากตรวจสอบกันนะครับก็มีทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่มีที่จังหวัดเชียงรายนะครับมีที่บุรีรัมย์แล้วก็ชลบุรีครับและล่าสุดเองเพิ่งจะมีมติออกมานะครับว่าเตรียมที่จะลงทุนเพิ่มเติมในโครงการโรงไฟฟ้าขยะนะครับเตรียมที่จะนำเสนอคณะกรรมการบริษัทนะครับของบริษัทในเดือนหน้าลงทุนเพิ่มเติมอีก หนึ่งถึงสอง โรงในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเขาคาดการณ์กันนะครับว่าการลงทุนเพิ่มเติมนะครับน่าจะใช้เงินลงทุนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านบาทต่อแห่งด้วยกันครับ ซึ่งถ้าดูกันนะครับตอนนี้โครงการนะครับที่เริ่มที่จะกำลังก่อสร้างแล้วนะครับคือโครงการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นโครงการร่วมทุนนะครับเขาไปร่วมทุนกับพันธมิตรนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เช่นกันกับบริษัทฟอรัมนะครับถือหุ้นกันเนี่ยคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมานะครับล่าสุดเองนะครับก็มีสัญญานะครับรับซื้อขยะเข้ามาแล้วครับก็อยู่ที่หกขออภัยครับหกร้อยตันต่อวันด้วยกันนะครับเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีก็ถือว่ามีวัตถุดิบรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเดินหน้าเข้าลงทุนในธุรกิจพลังงานนะครับตรงนี้แน่นอนครับว่าช่วยเพิ่มฐานกำไรระยะยาวให้กับทางSAMARTในอนาคตแน่นอนนะครับหากมาตรวจสอบกันนะครับมีการคาดการณ์กันนะครับว่ากำไรจากธุรกิจพลังงานของSAMARTนั้นจะสร้างกำไรเพิ่มมากน้อยแค่ไหนหากดูกันนะครับอันนี้ไปสอบถามมานะครับเป็นการพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัสนะครับผมก็โทรไปถามนักวิเคราะห์นะครับว่าหลังSAMARTเนี่ยเขาเข้ามาลงทุนในธุรกิจพลังงานจะสร้างส่วนเพิ่มให้กับราคาหุ้นจะสร้างส่วนเพิ่มให้กับผลประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะครับเอเซีย พลัสนี่ก็มองนะครับว่าอย่างตัวโครงการโรงไฟฟ้าที่เชียงใหม่นะครับน่าจะสร้างกำไรเพิ่มเติมเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปี จากสัดส่วนการถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสามจังหวัดนะครับทั้งที่เชียงรายบุรีรัมย์ชลบุรีน่าจะสร้างกำไรเพิ่มเติม สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปีครับสามารถถือหุ้นสัดส่วนประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็โครงการใหม่สองโครงการในพื้นที่ภาคเหนือที่เตรียมเสนอบอร์ดนะครับน่าจะสร้างกำไรเพิ่มนะครับประมาณสัก สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปีครับแน่นอนนะครับว่าหากมีการบุ๊กกำไรเข้ามาเพิ่มเติมในเรื่องของราคาหุ้นเองก็น่าจะเพิ่ม upside ให้กับราคาหุ้นของสามารถด้วยเช่นกันนะครับหลังจากมีการเริ่มรับรู้นะครับกำไรจากธุรกิจพลังงานทดแทนนะครับซึ่งน่าจะเริ่มสร้างรายได้นะครับให้กับทางสามารถเนี่ยประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะเพิ่ม upside ให้กับราคาหุ้นด้วยคาดการณ์กันนะครับอย่างตัวโครงการโรงไฟฟ้าขยะนะครับกำลังการผลิต หนึ่ง เมกะวัตต์จะสร้างส่วนเพิ่มให้กับมูลค่าหุ้นประมาณสัก สิบสี่ สตางค์อย่างล่าสุดนะครับพี่เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับตอนนี้มีกำลังการผลิตเนี่ยประมาณสัก สามสิบสอง เมกะวัตต์ลองคูณเข้าไปนะครับ สามสิบสอง คูณ สิบสี่ สตางค์ก็จะเพิ่ม upside ให้กับราคาหุ้นเนี่ยเกือบเกือบห้าบาทด้วยกันซึ่งตรงนี้เองนะครับก็อยู่ในราคาพื้นฐานของแต่ละโบกที่ให้เอาไว้แล้วด้วยนะครับส่วนหนึ่งโครงการนะครับตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนด้วยเช่นกันครับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สามารถเนี่ยเขาจะเข้าไปร่วมนะครับลงทุนนะครับโครงการโซล่าสากลข้าราชการจำนวนกำลังการผลิตนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ เมกะวัตต์อายุสัญญาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีนะครับซึ่งหากมีการลงทุนในโครงการนี้นะครับหนึ่งเมกะวัตต์นะครับจะสร้างส่วนเพิ่มให้กับมูลค่าหุ้นนะครับประมาณสัก สิบ สตางค์ด้วยกันนะครับก็น่าจะเพิ่ม upside ให้กับราคาหุ้นของสามารถฟังนี้แล้วถือว่าน่าสนใจนะครับกับการเดินหน้ากระจายการลงทุนนะครับเข้ามารุกในธุรกิจพลังงานทดแทนน่าจะช่วยสร้างฐานกำไรให้กับสามารถในระยะยาวครับส่วนถ้าดูกันนะครับในแง่ของราคาพื้นฐานกันบ้างนะครับนักวิเคราะห์แต่ละเจ้านั้นนะครับจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในหุ้นสามารถครับปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีของสามารถนะครับหลังจากที่ผลประกอบการนะครับในงวดครึ่งปีที่ผ่านมาอาจจะค่อนข้างอ่อนแอครับหลายฝ่ายมองว่าตอนนี้น่าจะผ่านจุดที่ต่ำที่สุดไปแล้วบริษัทลูกต่างๆนะครับทั้งในส่วนของเซมเทลการเข้างานหรือว่าการรับงานก็เพิ่มขึ้นนะครับตามการเดินหน้าลงทุนของทางรัฐบาลส่วนซิมหรือว่าสามารถ ไอโมบาย นะครับปีหน้าการเปิดประมูล สี่จี การเปิดให้บริการ สี่จี นะครับตรงนี้น่าจะส่งผลให้ยอดขายโทรศัพท์มือถือนั้นเพิ่มขึ้นแล้วก็การหันหน้าเข้าลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนครับตรงนี้ถือว่าเป็น upside สำคัญมากๆในการสร้างมูลค่าพื้นฐานให้กับราคาหุ้นของสามารถนะครับแล้วก็หนุนผลประกอบการในภาพรวมนะครับอย่าง ดี บี เอส ครับแนะนำซื้อนะครับให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทด้วยกันนะครับมองว่าตอนนี้ผลประกอบการผ่านจุดต่ำที่สุดไปแล้วไตรมาสสี่นะครับน่าจะดีขึ้นนะครับตามการฟื้นตัวของแซมเทลที่จะมีงานจากรัฐบาลเข้ามามากขึ้นครับส่วนหนึ่งโบกนะครับที่เอามาฝากแล้วก็แนะนำกันนะครับกับทางเอเซีย พลัสก็ยังคงแนะนำซื้อเหมือนกันนะครับให้ราคาพื้นฐาน ยี่สิบหก บาทกับ สี่สิบ สตางค์เอเซีย พลัสนี่ให้น้ำหนักไปที่โครงการลงทุนพลังงานทดแทนเป็นหลักเลยนะครับว่าเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่ม upside ส่วนบัวหลวงนะครับก็แนะนำซื้อนะครับให้ราคาพื้นฐานที่ สามสิบสาม บาท แต่ก็เตือนเหมือนกันนะครับว่าราคาหุ้นของสามารถนะครับช่วงนี้อาจจะขาดปัจจัยบวกนะครับการลงทุนน่าจะเหมาะสมกับการลงทุนในระยะยาวมากกว่าครับ วันนี้ก็มาฝากกันนะครับกับSAMART คอร์ปอเรชั่นนะครับในการเดินหน้าเข้ามาลงทุนในธุรกิจพลังงานนะครับน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการหนุนผลประกอบการในระยะยาวของทางSAMARTครับ